เอาคืนเอาคืนมาท่านเอาคืน
ไอ้นั่นนามันใครมาเก็บค่าบัวเหมือนกันน่ะ
เดี๋ยวเขาอีก
เป็นแนมรถไฟลำนี้
เรื่องสงบ
เขามุมนี่เต็มเต็มเลย
พุ่นแล้ว
เฮ้ยสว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 ยแล้วไปปวดเอาได้หรอนี่นั่นเขาน่ะ
ปลาแม่ไม่มี
ปลาออกใส่เหี้ยแต่ของไว้
ใจงุ้มใส่ใส่
มันเคยพูดแล้วตัวใหญ่เนี่ย
เอ๊ะปลาเธอแห เล่าขึ้น
เป็นหูเข้าไปนี่
เนียนพูด
เขื่อนมัน
แสดงว่ามันเจาะมันเป็นกระปูน
มันเขื่อนมันเป็นเขื่อนของมัน
เห็ดเจียงไว้
บอกสันดานเลยมึงมาตีหัวกับ
เจียงเขาฟัง
หางยาง
มันหาเลาะอยุ่กันนั่นเดี๋ยว
เขาไปบุญที่พังเลย
มันยันบอกมันตัดมันอ่อนน้อมคือยังตัวไก่ของมัน
เฮ้ยเจ้าบาปน้ำ
อย่ามันออก
จะเป็นตาขาวๆนะ
อุ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
กูบอกแล้วกูว่าไม่ขี่ไก่เลยกูแล้ว
ตายตายลูก
อะไรนี่ออกเลยออกไปเลย
โอ้นี่เดี๋ยวอุ้มเนี่ยเอา
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
อีกเขาอีก
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์
เฮ้ขึ้นเฮ้ขึ้น
อย่าโทรแม่นั้นไม่ที่ออก มันยังตะหลุดมือกูสองรอบสามรอบอยู่
จับไปเถอะพัดไปเลย
นี่หางแดงนี่หางแดง
ตัวเดียวนั่นล่ะ
มันมีอีก มันยังมีอีกเลยนะ ตามกูอยู่
ตัวนี้แหละ
โมเมน
ตัวนั้น
มันลอย
ฝาดปาก
ตามหางมันนะเพียง
กูตามแผลด้วย
ยกคือในเขาไทยเลยนะ
ตัวนึงมาละ
ปลานิ่นตัวนึงกูปล่อยออกไป
มึงเห็นปะนี่ตัวนึงมันใจก็ได้เดี๋ยวกูนี่ หางมันดีแล้วลูก
บอกแล้วนะมันกระโดดไปได้คือตัวใหญ่เนาะ
โอ้ยังที่มีรุ่นยังที่มีรุ่น
หันเนี่ย